สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมอยู่กับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยๆมาแล้วจ้าพี่ๆแจ้งค่าจะส่ง จะส่งไปรษณีย์นะผมจะส่งปอนอเนาะมาเหมา อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทจะกี่ต้นก็ได้จ้าค่าส่งแค่ห้าสิบเนาะมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าเริ่มกันที่บุษลินครับพี่ไม้ใหม่หน้าหวานกระถางหกนิ้วบุษลินบุษลินนี่เลยสองร้อยห้าสิบครับผม บุษลินหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะต้นนี้เก้าทับเก้าทับหน้าทองครับไม่รู้ว่าอะไรขึ้นมาด้วยนะพี่เป็นด่างๆเนาะไม่รู้ลูกไม้ด่างหรือว่าไม้มีชื่อต้นเนี้ย ไม่รู้ว่าน้องก้อยปลูกลงแล้วว่า ต้นอะไรไม่รู้ละขึ้นมาด้วยอ่ะมีเก้าทับแล้วก็เป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งอยู่ในกระถางหกนิ้วครับต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ อ่ะร่อนทองร่อนทองด่างครับร่อนทองด่างนะด่างชมพูนี้เลย ร่อนทองด่าง กับอ่านางรากสดครับพี่นางรากสด ร่อนทองด่างกับนางรากสดแล้วก็อะไรไม่รู้อีกต้นหนึ่งเนี่ยต้นนี้อ่ะต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทร่อนทองด่างนางรากสดแล้วก็ไม้ด่างอีกต้นหนึ่ง ฟอร์มกองในกระถาง สายพระเนตรสายพระเนตรต้นนี้เริ่มกัดสีสวยแล้วจ้าเริ่มกัดสีสวยแล้วกระถางหกนิ้วนี่เลยกัดแดงทั้งใบตอนโตสวยมากนะจ๊ะต้นนี้สามร้อยบาท สายพระเนตรครับผม สีเลือกงามหกนิ้วออกหน้าเหลืองแล้วพี่ตอนนั้นน่ะมันจะออกอมเขียวเพราะว่ามันกระทบหนาวเลยตอนเนี้ยที่เนี้ยแดดแบบแดดแรงจัดและหน้าเหลือง หน้าเหลืองสวยมาแล้วครับพี่สีเลือกงามสองร้อยกระถางหกนิ้วหกนิ้วสีเลือกงามสองร้อยบาท นี่จ้ะ นี่เลยครับพี่อ่ะนี่เห็นไหมหน้าเหลืองๆเลย สีเลือกงาม สองร้อยบาทครับ อ่าต้นต้นนี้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 อ่า น่าจะเป็นเพชรเจ็ดสีครับพี่เพชรเจ็ดสีกับองค์หญิงทอฝันเพชรเจ็ดสีต้นใหญ่เลยหน้าใหญ่ด่างสวยเม็ดแจ่มมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว เก้าทับต้นนี้เก้าทับอยู่กับอ่าเพชรสมเด็จครับพี่เก้าทับกับเพชรสมเด็จเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว แล้วก็มีพรหมฤาษี พรหมฤาษีกับ อ่านารีบุรพาต้นนี้ พรหมฤาษีกับนารีบุรพาก้านแดงแป๊ดเลยนะพี่นี่นะพรหมฤาษีครับครึ่งเลย พรหมฤาษีนารีบุรพาสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับ ส่วนต้นนี้กอแน่นมากไม่รู้ว่าอะไรต้นนี้น่าจะมหาเศรษฐีแต่อันเนี้ยไม่รู้อะไรเป็นมีเท้าลำพาย น่าจะเป็นเพชรสมเด็จอันเนี้ยเนาะแล้วก็อะไรกอแน่นมากนี่เลย นี่ครับพี่ กอกอ มหาเศรษฐี แล้วก็กกอนั่นแหละอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด้านนี้เป็นเศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองครับพี่เศรษฐีเรือทอง สองร้อยบาทกระถางหกนิ้ว แล้วก็นี่เศรษฐีเรือทองครับสองร้อยบาทเช่นกัน หรือจะเป็นกระถางนี้ก็สวยนี่จากเศรษฐีเรือทองรอนไม้เหลืองนะ เหลืองทองออกมาเลย เศรษฐีเรือทองสองร้อยบาทหกนิ้วครับผม เทวีสุริยาไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้วพร้อมหน่อครับผมนี่เลยอ่ะต้นแม่ต้นโตต้นเต็มฟอร์มเต็มนี่จ้ะ เทวีสุริยา อันนี้หน่อนี่หน่อนี่จะหน่อ นี่ครับพี่ หน่อเขาหน่อเขาเทวีสุริยาใหญ่แปดนิ้วแม่พันเจ็ดร้อยบาท นี่เลยหน้าแม่สวยเข้มๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ แม่พันธุ์พร้อมห่อพร้อมห่อ กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้ว เจ็ดร้อยบาทใหญ่ๆถูกๆจ้ะณเมืองนนท์ สวยมากต้นนี้ กระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วณเมืองนนท์ราชบุรีทองสองร้อยห้าสิบบาท ใครพลาดจะเสียใจฮันแน่หน้านี้ฟอร์มสวยมากจ้ะ นี่เลยสองร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้ณเมืองนนท์ ใหญ่สวยใบดกฟลูใหญ่สวยใบดกฟูลูกไม้ เป็นลูกไม้ผ่านะพี่ต้นนี้เป็นลูกศิลานักผาดเอ้ยศิลานักปราชญ์ไม่ใช่ศิลานักผาดศิลานักปราชญ์ใบกลมชมพูทองสวยๆแบบนี้กระถางหกนิ้วห้าร้อยบาทจ้ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูป ตัวอย่างต้นพี่ให้ดูแล้วกันพี่ต้นพี่ที่ที่แยกหน่อไปเนาะที่ที่แยกหน่อออกไปอันนี้เป็นต้นชิ้นผ่าครับพี่ ลูกศิลานักปราชญ์โตมาสวยมากนี่เลย ห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับ ลูกไม้ด่างใบหอกหอกแบบนี้พี่ๆชอบไหมนี่เลยจ้ะ ใบหอกสวยสวยใบหอกสวยๆนี่เลย ลูกไม้ลูกไม้ผ่า ใบหอกสี่ร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว อันนี้เป็น น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์ณเมืองนนท์เช่นกันจ้ะพี่น้ำเมืองนนท์สองร้อยแล้วกันต้นนี้ครับพี่สองร้อยบาทกระถางหกนิ้วณเมืองนนท์ แล้วก็เป็นลูกไม้ต้นนี้ถ้าใครเคยเห็นผมขึ้นคลิปฟอร์มกอไปนะพี่กอใหญ่เนาะนี่เลยจ้ะลูกไม้ชมพูใบหอกสวยๆ หอกชมพู อันนี้ฟอร์มกอนะครับปลูกรวมสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้ว ต้นนี้จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว ลูกไม้ชมพูกอใหญ่ที่ผมขายไปเท่าไหร่วันนั้นอ่ะมันก่อนนี่แหละมันก่อนนี่แหละพี่สามร้อยอ่ะ มันก่อนอ่ะ อันนี้เลยครับร้อยห้าสิบบาทเอาไปปั้นเอาไปเลี้ยงกันต่อฟอร์มกอสองต้นในกระถางเลยนะอันเนี้ยสองต้นในกระถาง ลูกไม้ผ่าดำแดงครับพี่หน้าสวยๆเดี๋ยวตอนโตเขาจะเปิดหน้าทองแจ่มๆนะพี่เนี่ย ตอนโตจะเปิดหน้าทองแจ่มๆนี่เลยลูกไม้ผ่าด่างสวยสองร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้วตอนโตใบใหญ่มากนี่นี่เลย หน้าสวยคือด่างเหมือนปีศาจแดงเลยนะพี่ด่างเหมือนปีศาจแดงเลยนะลูกไม้ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว ก็มีอ่า ทองสยามทองสยามทองสยาม ทองสยามอันนี้อะไรขึ้นมาด้วยขอบ <laughs> น่าจะเป็นก้าวทับได้มีขึ้นมาขึ้นมาที่ขอบแล้วนี่เด้อ ขึ้นมาเองนะมีน่าจะเป็นชิ้นผ่าที่อยู่ในดินเนาะติดมาเฉยติดมาเฉยอ่ะทองสยาม ทองสยามห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับ อ่ะทองสยามนี่เช่นกันครับพี่ทองสยามห้าร้อยบาท สวยๆแล้วแต่ชอบนะพี่เนาะชอบต้นไหนก็ จัดต้นนั้นแคปต้นนั้นได้เลยจ้ะทองสยามครับพี่ต้นอ่าต้นนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจากกระถางหกนิ้ว และทองสยามต้นนี้นี่เลย หน้าทองสวยๆ ห้าร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้ว หนึ่งในสยามหนึ่งในสยามหนึ่งในสยามครับพี่ต้นนี้หนึ่งในสยามรูปงามนามเพาะเนาะสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับผม ชมพูพานครองเมืองครับพี่ต้นนี้ชมพูพานครองเมืองต้นใหญ่ๆเลยกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทชมพูพานครองเมือง สองร้อยบาทกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว สีเลือกงามต้นนี้ไซส์ใหญ่ครับพี่หกนิ้วเช่นกันต้นใหญ่เลยต้นใหญ่เลยนี่เลยเม็ดสีเริ่มมาแล้วครับต้นนี้เนาะต้นนี้ต้นใหญ่นี่เลยใครไม่ชอบต้นเล็กนะมีที่ขึ้นไปก่อนอันนี้อ่ะต้นใหญ่ได้จ้ะนี่เลยสองร้อยห้าสิบครับผมต้นใหญ่สีเลือกงามเม็ดสีมาแล้วจ้า นี่เลยฮาร์ปครึ่งเลยต้นนี้ป้ายฮาร์ปครึ่งนะครับ มณีล้อมเพชรต้นนี้หน้าแผงชมพูเหลืองทอง ต้นใหญ่เช่นกันกระถางหกนิ้ว นี่เลยหน้าชมพู เหลืองทองมณีล้อมเพชรสองร้อยห้าสิบครับผมนะต้นนี้เป็นหน้าแผงนะ ต้นนี้หน้าแผง นี่จ้ะใบไม้เปิดเหลืองทอง เมืองนครชุมเมืองนครชุมต้นนี้หน้าเข้มสวยมาก เมืองนครชุมสองร้อยบาทครับผม สองร้อยบาทหน้าเข้มสวยๆเมืองนครชุม ส่วนด้านในเป็นราศีสิงห์ครับพี่ราศีสิงห์เนาะด่างวากิวเลยต้นนี้ราศีสิงห์สามร้อยบาท อ่ะมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะครับหน้าดั้งเดิม original เนาะ นี่เลยจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าเดิม original สองร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ กระถางหกนิ้ว หลอดใหม่มาแล้วด้วยอ่าสวยๆ ราศีมีนอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับราศีมีนเนาะ นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วราศีมีน หน้าแผงก็สวยจ้ะหน้าเดิมเขาจะเป็นหน้าชมพูราศีมีนหน้าแผงสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว ทับทิมทองครับทับทิมทองทับทิมทองสองร้อยบาท กระถางหกครับพี่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะด่างด่างครับพี่หลอดใหม่เห็นตั้งแต่หลังใบอะ ทับทิมทองทับทิมทอง สองร้อยบาท ราศีสิงห์สวยๆอีกต้นครับพี่ราศีสิงห์นี่เลย ใหญ่ๆด่างวากิวสวยราศีสิงห์สามร้อยบาท ตับราศีนี่หนึ่งในสิบสองราศีครับพี่สวยๆ ราศีเมษอ่าราศีเมษตับราศีเช่นกันครับพี่ต้นนี้ราศีเมษสามร้อยบาทกระถางหกนิ้ว ส่วนตอนนี้เป็นน้ำเมืองนนท์ครับพี่น้ำเมืองนนท์เนาะหน้าอันนี้หน้าออกทองเลยหน้าทองสวยณเมืองนนท์สองร้อยบาท หกนิ้วจ้ะกระถางหกทั้งนั้นเลยนะพี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่คือไม้ใหญ่กระถางหกล้วนๆเลยเนาะ อ่ะต้นนี้ฟอร์มกอเก้าทับกับนางรากสดเก้าทับนางรากสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มกอสองต้นในกระถางตัวนี้ก็ฟอร์มกอเช่นกันอันนี้นางรากกับนางรากครับพี่ฟอร์มกอ เขียวตาแดงแจ่มๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม พญามุจลินนี่กัดสีสวยมาแล้วจ้ากระถางหกนิ้วพญามุจลินสามร้อยบาท หกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วเด้อนี่เลยจ้ะ กัดสวยมาแล้ว ชมพูพานคลองเมืองครับชมพูพานคลองเมือง สองร้อยบาท ชายชนผ่าแผงครับพี่ที่สวนผ่าแผงนะครับพี่ต้นนี้ชายชนด่างเหลืองทองผ่าแผงหลอดใหม่มาแล้วด่างมันสวยมาเลย นี่เลยสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ชายชนผ่าแผงเหลืองทอง กระถางหกนิ้วโรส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  น้องโรสใบกลม ชมพูอมส้มสวยครับพี่โรสสามร้อยบาท หกนิ้ว โรสโรส อ่า อันนี้ก็ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์สามร้อยบาท ส่วนตัวนู้นเป็นเศรษฐีเงินล้านกระถางหกนิ้วครับผม เศรษฐีเงินล้านสองร้อยบาทจ้า แล้วก็มีตรงนี้เป็นนิยามรักครับพี่ไม้ใหม่เนาะ ไม้ใหม่ป้ายชมพูเม็ดชมพูเข้มอีกทีหนึ่ง นี่เลยนิยามรักสองร้อยบาทจ้ะ สนใจต้นไหนนะพี่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะ สองสามสี่บารมีบอลขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ